สำคัญนะจ๊ะ วันครูธรรมกาย ถ้าไม่มีวันนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้เรื่องของธรรมกาย และก็เรื่องราวของ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวของการปราบมาร จะไม่มีวันรู้อย่างเด็ดขาดเลย ถ้าไม่รู้แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น โอกาสที่เราจะดำเนินชีวิตผิดพลาดนี่ ผิดสวรรค์ไปอบายนี่ง่ายนะ เกิดขึ้นได้ทีเดียวแหละ เพราะว่าจะเดิมก่อนหน้าที่จะถึงวันครูธรรมกายนี้เนี่ย พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็มีความรู้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าท่านอ่านพระไตรปิฎก ปลุโปร่งทีเดียว เรียกว่าเป็นหนอนหนังสือแต่เฉพาะหนังสือธรรมะ พระไตรปิฎก อ่านมาหลายรอบหลายเที่ยว แต่ก็ ซาบซึ้งนะในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงกับแล้วจะนำไปสู่ภาคปฏิบัติ ให้ได้บรรลุธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อย่างไร ในสุดท่านก็ แสวงหาครูบาอาจารย์ ตามป่าตามเขาห้วยน้องคลองบึงใครว่าที่ไหนดีเนี่ย ท่านก็แสวงหาออกธุดงค์ ปลีกวิเวก หลวงพ่อยังเจอหลายๆรูปที่เคย ร่วมเดินธุดงค์กับท่าน ตอนเจอกัน ท่านเหล่านั้นจะอายุเก้าสิบกว่านะ แต่ความทรงจำท่านยังดี ยังเดินขึ้นเขาได้คล่องเลยนะ อืมท่านชื่ออะไร หลวงปู่ศรีหรืออะไรเนี่ย หลวงปู่ศรีนี่มีหลายองค์นะ แต่องค์นี้ อยู่แถวๆเนี้ย จำไม่ค่อยได้แหละ แถวนครนายกแล้วแถวไหนเนี่ย ท่านอยู่บนภูเขาอ่ะ ก็ไปกราบท่านแล้วท่านก็เล่าตอนช่วงเดินธุดงค์ เพราะว่าตอนอยู่วัดปากน้ำและที่ต่างๆที่ไปแสวงหา ประวัติชีวิตของการ ปฏิบัติธรรมท่านก่อนค้นพบวิชาธรรมกายเนี่ย หลายๆที่ ตอนนั้นหลวงพ่อยังแข็งแรงอยู่ ก็ไปแสวงหา พอเรามามาไม่ทันท่าน คือความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากคุณยายก็จะเป็นความรู้เรื่อง ละเอียด แต่ไอ้เรื่องที่ก่อนจะมาสู่จุดละเอียด ยัง ไม่ได้มีความรู้อะไร เพราะคุณยายท่านมาช่วงที่ละเอียดเลยลุยกันเลย ปราบมารปัญหากิเลสได้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ที่ก่อนหน้านั้นก็จะต้องแสวงหา ก็แปลกดีเหมือนกันนะก็นึกไปถึงว่าและในสุดก็ได้นำมาเล่าสู่กันฟังได้ แต่พอการเวลาผ่านไปมันก็ค่อยๆลืมเลือนไป เสียดายตอนที่ความทรงจำเรื่องเก่าๆยังดีอยู่เนี่ย พวกเราก็ไม่ได้มากัน มันก็ไม่มีอารมณ์เล่าให้ฟัง จะมีอารมณ์ในตอนที่เจอหน้าพวกเรานี่แหละ และโดยเฉพาะตอนช่วงหล่อทอง <laughs> อารมณ์จะมีมากเป็นพิเศษเลย คนละโกรธสองโกรธ <laughs> อารมณ์เนี่ยอารมณ์สุดขีดเลย <laughs> ท่านก็ <laughs> เล่าให้ฟังช่วงเดินธุดงค์ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก องค์ที่เล่าท่าน <laughs> ท่านบอกว่าท่านยังเป็นเณรอยู่แต่เป็นเณรหนุ่ม ไม่ใช่เณรน้อยนะจ๊ะ เณรหนุ่มใกล้จะบวชแล้ว มันก็ มี มอบแบบแมบมั่งอะไรนะ บอกแบบแบบคิดอะไรต่ออะไร <laughs> จนกระทั่งนอนในกรดนี่นะ ในป่านะ หมดขึ้นกรด <laughs> ขึ้นอยู่กรดเดียว <laughs> ของหลวงปู่องค์เนี้ยที่ท่านเล่าให้หลวงพ่อฟังนะ หลวงปู่ของเราอยู่อีกกรดหนึ่ง ท่านก็ ตอนนี้ยังไม่ถึง วิชาธรรมกายนะ ท่านก็เรียนตามที่เขาเรียนเรียนกันแหละก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง วิชาอะไรต่างๆที่เขา สนใจกัน ก็มักจะหนักไปทางสายวิทยาธร <laughs> ก็มาที่กรด ของหลวงปู่องค์เนี้ยหลวงปู่ศรีมั้งเดี๋ยวจะไปทบทวนดูอีกทีเพราะไม่ได้จดบันทึกเอาไว้เนี่ย จำอย่างเดียวไม่ได้จด ข้อพลาดจะเป็นอย่างเนี้ย แต่ยังเห็นตามนึก ภาพเหล่านั้นได้ มดมันขึ้น แล้วหลวงปู่ของเราท่านก็ไปท่านก็เอา ขันใส่น้ำ หรือบาตรเนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ย ผมอยู่ในป่านะ ใส่น้ำแล้วก็ ท่านมาถึง ท่านก็อบรมสามเณร <laughs> องค์นี้ ออกไปได้ทำนองแต่จำประโยคได้แต่ว่า เอาว่าเอาขยายความดีกว่าเพราะประโยคนั้นมันเด็ดเหลือเกิน ต้องเล่าในที่อาสาธารณะ อสีตาสรณะเอาว่าแปลเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าเนี่ย จิตใจนะมันวอกแวก เพราะฉะนั้นเนี่ย มดมันถึงขึ้น มดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ขึ้นมาสิบยี่สิบตัวนะ <laughs> มันขึ้นมาทั้งรังทั้งทั้งทั้งที่ไม่ได้ปักกลดอยู่บนรังมันนะ มันก็เดินเที่ยวหากินอยู่ในป่านั่นแหละ แต่มันมีอารมณ์มาชุมนุมที่กลดขององค์เนี้ย อ๋อเป็นสโมสรมด นี่นะ <laughs> นี่ ไอ้มันมาไม่มีปัญหาแต่มาแล้วทำให้ท่าน จำวัดไม่ได้ ทำความเพียรไม่ได้ หลวงปู่ท่านอบรมไป แล้วก็ เอาน้ำที่อยู่ในบาตรมั้ง ก็พรมพรมไปนะ ก็พรมเป็นพิธีกันนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่สาดโครม <laughs> ให้หมดหนีนะ ก็เอามือจุ่มๆเออ มันก็ไปเดียวนั่นเลยมันหมดอารมณ์ที่จะอยู่กลดนี้นะ เพราะฉะนั้นหลวงปู่นี่ท่านจำได้ท่านก็เลย ท่านคงประทับใจท่านเพราะขึ้นไตเติ้ลกับไอ้เรื่องนี้ก่อน เนี่ยตอนสมัยท่านเป็นสมณเณรหนุ่ม เล่า ให้ฟังอะไรต่างๆเนี่ย ก็แปลว่าตอนนั้นพระเดชคุณหลวงปู่ท่านแสวงหา ไป ทุกหนทุกแห่ง ทั้งในเมืองในป่าในเขาห้วยหนองคลองบึงไปมาหมด ปฏิบัติธรรมกี่วิธีกี่วิธีก็ไปเรียนรู้มาหมดเลย ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ที่จะ เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมได้ เพราะฉะนั้นในสุดท่านก็ตัดสินใจว่าต้องหาด้วยตัวเองละ โดย เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สละในสิ่งที่ สละได้ยากที่สุด เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่า คือสละชีวิต เพื่อให้เข้าถึงธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และณตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน มีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้ารู้ก็ไม่ต้องมานั่งสละชีวิต ก็ทำตามนั้นไปเลยซะก็หมดเรื่อง ไม่ว่าจะอ่านตำราตำราในวิสุทธิมรรคก็ดีอะไรสารพัด ซึ่งมีวิธีปฏิบัติถึงสี่สิบวิธี แต่มันก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ที่จะไปยืนยันอะไร ไม่ได้บอกอะไรไว้ของขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างละเอียด ที่พอจะทำให้เกิดความมั่นใจในการปฏิบัติให้เต็มที่ และในช่วงก่อนหน้านี้ก็ปฏิบัติอย่างมากท่านได้แค่ดวงนะ ใสๆมักจะลอยอยู่ข้างหน้าที่ท่านเรียนเนี่ย พอได้ดวงใสๆลอยอยู่ข้างหน้าเมื่อไหร่แล้วก็ ก็จะเป็นลงวิชาวิทยาธรทุกที เอาใจที่ตั้งมั่นเป็นอัปปนาสมาธิ ที่นิ่งอยู่กลางดวงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เหมือนพระจันทร์น่ะ สว่างสว่างเหมือนพระอาทิตย์อย่างเนี้ย แล้วก็ ร่ายเวทอะไรต่างๆไป มันก็จะ เป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างสารพัด มักจะไปถึงนั้นเพราะนั้นตอนนี้ท่านก็เลยสละ สิ่งที่สละได้ยากเพื่อ ให้ได้สิ่งที่ดีกว่าคือสละชีวิต อย่างที่เราได้ยินได้ฟังนั่นแหละแล้วในสุดก็ได้บรรลุธรรมกาย และเพราะบรรลุธรรมกายนี่แหละ ทำให้ เข้าใจคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ลึกซึ้ง มากขึ้น แล้วก็ นำไปสู่ การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น คือเรื่องของพญามาร ซึ่งมาตอนที่ช่วงพระเดชคุณหลวงปู่ทำละเอียดไปเรื่อยๆเนี่ย ทำละเอียดละเอียดไป แล้วก็ไปเจอเจอแบบเดียวกัน กับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจอ ที่ใต้ต้นอัจฉปาละนิโครธจำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้
จำได้ว่าไง
เจอ
จำได้แค่นี้เนาะ มันก็ใช้ได้ละ <laughs> อืม เดี๋ยวนี้ก็ เจอ พอเจอเนี่ยณตรงนี้เนี่ยผู้ที่เล่าให้หลวงพ่อฟัง ท่านเป็นแม่ชีอุบาสิกาแม่ชี อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ไปอยู่ ก่อนคุณยายอาจารย์ของเรานะ ท่านเห็น การทำวิชาตั้งแต่ เริ่มต้นก่อนที่กำลังค้นคว้าเข้าไปเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปสู่ สมสมรภูมิสู้รบปรบมือกับพญามารกันอย่าง เต็มตัวกันเป็นทีมเนี่ยท่านจะค่อยๆเห็นขั้นตอนอย่างเนี้ย แล้วก็แปลกท่านก็ชอบมาเล่าให้หลวงพ่อฟังเรื่อย ไม่ทราบถูกชะตาอะไรกับท่านนะ รูปร่างท่าน ท่านก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่เวลานั่งท่านจะมั่นคงนะ นิ่งตัวตรงๆเลย ท่านจะมีเรื่องพูดไม่กี่เรื่องเรื่องดวงเรื่อง อะไรเรื่องวิชาอะไรเลยแล้วก็เรื่องเล่าเหล่านี้ให้ฟัง ท่านเล่าไอ้ตรงนี้สิ ช่วงเริ่มต้นที่เข้าสู่จุดละเอียด จะเข้าสู่การปราบมารของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ว่าท่านก็ไปเจอ พญามารนี่แหละ ลักษณะเดียวกันกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเจอ แล้วก็มีการต่อรองกันอีกเหมือนกัน อ่านี่ต่อรอง แต่ประโยคนั้นเปลี่ยนไป บทสนทนาในการต่อรองนั้นเปลี่ยนไป คือพญามารรู้ว่า บารมีหรือถ้าทำพระเดชพระหลวงปู่ มาเพื่อกิจนี้เลย ในการปราบมาร ก็มาต่อรอง บอกเอางี้ไหม ถ้าไม่ประทะกับเรานี่คำคำคำของ ท่านนะ คำของผู้เล่า ถ้าไม่ประทะกับเราเราจะเอาสมบัติจักรพรรดิมาให้ นี่ ให้เลี้ยงคนในทั้งโลกเลย ถ้าไม่ปะทะ แต่ให้โปรดสัตว์ปกติธรรมดา แต่ถ้าปะทะ จะให้คนไม่มาเลี้ยงพระเลย ให้ลำบากให้ยากจน จนไปถึงลูกถึงหลานนู่น นี่นะ หลวงปู่ท่านก็นิ่งเฉยๆนะ บอก สมบัติจักรพรรดิไม่รู้เอามาไหม ไม่กลัว แล้วก็ลุย แล้วก็โยมแพ้วเราก็เล่าไปคือถ้าโยมแพ้วเวลาเล่าจะถอดบุคลิกลักษณะของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ครูใหญ่ฟังนะ ทั้งๆที่เป็นผู้หญิงนะอุบาสิกาแต่เวลาถ้าจะเล่าเรื่องนี้บุคลิกท่านก็จะมีมาดอะไรอย่างนั้นนะ ดูเหมือนเราอยู่ใกล้ชิดกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เลย อย่างนั้นเลย ท่านก็หัวเราะแล้วก็เอามือจับไฟนั่น หาเองก็ได้วะเออ <laughs> ยังไงก็ต้อง ปรับมารกัน แล้ว ช่วงแรกก็ย่ำแย่เหมือนกันแต่แล้วในสุดที่มีคนมาเลี้ยงพระวัดปากน้ำ อือ ยังกับพาหุรัดสมัยก่อน อ่า คือเป็นเส้นทางเศรษฐกิจคนจะไปซื้อของพาหุรัดกันเยอะแยะ มาวัดปากน้ำก็เยอะในสมัยพระเดชคุณหลวงปู่กันอย่างเงี้ยนะ แปลว่า ต้องสู้จึงจะชนะ แล้วก็ มันก็ได้อย่างนั้นแม้ไม่ได้สมบัติจักรพรรดิ แต่ก็ตักไม่พร่องเหมือนกันเอามาหล่อเลี้ยงรักษาอย่างนี้ อยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็นถ้อยคำที่ โยมแพ้ว หรืออุบาสิกาแม่ชีแพ้ว เล่าให้หลวงพ่อฟังนะ ก็หลายฟังแปลว่า ท่านก็เจอไอ้สิ่งเหล่านี้ มาตลอดทีเดียว และเรื่องก็เล่าก็ลึกไปเรื่อยๆ ในช่วงต้นๆเนี่ย ก่อนที่คุณยายจะมาเนี่ยก็เล่า เรื่องราวอะไรต่างๆนี่นะ แต่อยากให้ฟังทำเรื่องเครื่องก้านใจเนี่ย จากพระมหาสุวิทย์ ธรรมิกะมุนิเราจะได้ ไม่กลับมืด วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการ ขออำนวยพรนะ ให้ทุกท่านนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน